สวัสดีครับ และในเวลาต่อนนี้ไปขอทุกท่านพบกับนักพูดหน้าใหม่ไฟแรงขวัญใจเด็กเป็นค่าย เขานั้นที่จะมาเทียบเทียมโน้ตอุดมโน้ตเชิญยิ้มและนาตุรมมกจก เขานั้นคือมิสเตอร์เบเบ้ไปลงคองหรือนายอุกิจศรีสุโขนั่นเอง
สวัสดีครับ
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ใดทุกสิ่งอย่ามัวประวิงอะไรกันเราจงปรบมือพัน พร้อมที่จะฟังผมพูดแล้วใช่ไหมครับ ผม นายอุกิจศรีสุโข จากทีมซัมมาเฮ้ย อย่านิ่งเฉยกับการทำประกันอุ๊ยลืมไปว่าไม่มีไมค์ นะฮะอันนี้อย่านิ่งเฉยกับการทำประกัน วันนี้ผม จะมาพูด ให้ผู้ชมคอยตาม ไปด้วยคาถาของผมนะครับ โอมให้ช้างลืมโขง โอมให้โขงลืมภัย โอมให้มันร้อนเล่า โอมให้มันรักใคร โอมให้มันทำประกันให้ได้ เออแม่ผีแพงเข้าสิงวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดโน้มน้าวถากถางเอ้ยไม่ใช่โน้มน้าวชักชวนผู้ฟังทุกคนนะครับให้มาทำประกันชีวิตให้มารู้ว่าการทำประกันชีวิตมีประโยชน์ต่อชีวิตท่านอย่างไรและการทำพรบมีประโยชน์ต่อชีวิตท่านอย่างไรนะครับผมก็จะสมมุติเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งให้ท่านผู้ฟังได้ดูกันนะครับ ดูครับ ขี่รถไป แวนครับไปจะไปซื้อของให้แม่ครับแวนครับ กระบะกระบะครับย้อนศรมาจากไหนไม่รู้ครับชนเปี้ยงโอ้ย โอ้ย เราก็จะได้แล้วครับจากบริษัท ประกันภัยไทยจำกัดนะครับหรือบริษัทที่เราไปทำพรบไว้นะครับ ถ้าเราบาดเจ็บนะครับเขาก็จะจ่ายให้เราไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าเราสูญเสียอวัยวะหรือเสียชีวิตเขาก็จะให้ค่าโปลงศพเรานะครับ เป็นวงเงิน สองแสน บาทนะครับแต่ถ้าเราทำประกันชีวิตนะครับ ประกันชีวิต ก็จะช่วยคุณในการหักค่าใช้จ่ายนะครับถ้าพรบจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลไม่เพียงพอนะครับ ประกันชีวิตนะครับก็จะจ่ายให้เราพอดีกับเงินที่เราจ่ายให้กับโรงพยาบาลนั้นๆที่เราไป รักษามาครับอ๋อขอบคุณมากครับ ลืม นะครับพรบพรบเดี๋ยวนี้นะครับ มันมาพร้อมกับการทำ ทะเบียนรถนะครับมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่หากคุณไม่ทำนะครับคุณก็จะโดนปรับไม่เกินวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ การทำประกันนะครับเดี๋ยวนี้ง่ายและสะดวกมากครับผมอยากจะบอกนะครับแค่เราโทรไป ฮัลโหล บริษัทการทำประกันใช่ไหมครับ ผมจะทำประกันครับ อย่างนี้นะครับแต่นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าเราทำประกันกับใครนะครับต้องมีใบประกอบการทำอาชีพนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะโดนหลอกโดยใช่เหตุนะครับ ครับ ถ้าเราทำประกันชีวิตถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนทำงานนะครับ ทำงานเลี้ยงชีพกินไปนะไม่มีเงินเก็บนะครับถ้าเราเก็บ กับประกันชีวิตนะครับ ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา โป้ง ครับเราก็จะ ได้นะครับเงินค่าชดเชย โอ้ยสบายใจดีใจหลายได้เงินค่าชดเชยมาแบ่งเบาภาระนะครับแล้วก็ ดีนะครับเห็นไหมครับการทำประกันชีวิต และการทำพรบควบคู่กันไปนั้นมันมีประโยชน์ต่อเราแค่ไหน แต่คนบอกว่าวงเงินมันแพงทำแล้วแพงแพงชิบมาก ผมขอบอกเลยนะครับว่า มันเทียบไม่ได้นะครับ กับเงินที่เราจะได้มา บำรุงร่างกายตัวเองหรือรักษาร่างกายตัวเองนะครับ ขอให้ทุกท่านลองไปคิดดูนะครับ ก่อนจากกัน ผมก็จะมีกร ให้ทุกท่าน ได้รับฟังทนฟังกับผมนะครับ ประกันภัย หรือชีวิต ทรัพย์คิดจ่าย กลุ่มเป้าหมาย ตอบแทน แม่นหรือนี่ เพื่อนครอบครัวสุขสันต์การันตี คอปพนี้เห็นประโยชน์โปรดวางใจมาสร้างภูมิคุ้มกันพลันสร้างรัก ให้ประจักษ์ผลสำฤทธิ์ บิดเบือนไหม ทำประกัน ทุกประเภทก่อนใครๆมั่นคงไซ เงินยังมีที่เก็บออม หนึ่งหนึ่งแปดหกโทรได้ไม่ขัดข้อง ความแจ้งชัดข้อมูลให้ใคร่ถนอม อยู่เบื้องหลังประกันใช้ ไม่ตมตรอม เมื่อท่านพร้อมประกันชีวิตมิตรแท้เอ่ยผมหวังว่า สิ่งที่ผมให้ความรู้ไปนะครับจะจะเป็นประโยชน์ต่อใครอีกหลายๆคนและหวังว่าจะไปทำประกันชีวิตและ บอกพ่อบอกแม่นะครับให้ทำพรบกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะได้ความรู้เกี่ยวกับการทำประกันภัยค่ะ
ครับผมครับ สนุกไหมครับ
สนุกครับ ผมได้มีความรู้เกี่ยวกับการประกันภัย แล้วก็เขาพูดมีสาระและก็น่าสนใจมากเลยครับ
ครับผมครับ เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากครับ มีความรู้มากมากมายเลยครับ
ครับผมครับ